HappyKid.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นแป้งโดร้านทำผมกันค่ะ มาดูรอบๆกล่องกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง เรามาลองแกะกันดูเลยค่ะ โอ้โห มีของข้างในเยอะแยะเลย เดี๋ยวลองมาดูสิคะว่ามีแป้งโดสีอะไรบ้างเอ่ย มีแป้งโดสีเขียว แล้วก็สีส้ม อันนี้รู้สึกจะเป็นสีส้มอ่อนค่ะ สีฟ้า แป้งโดสีม่วง และสุดท้ายก็แป้งโดสีชมพูค่ะ 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด 6 กล่องค่ะ มาดูอันต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือที่นั่งตัดผมค่ะ ตรงนี้ไว้สำหรับหมุนขึ้นลงสำหรับทำผมค่ะ ด้านนี้ก็มีพิมพ์แป้งโดเยอะแยะเลย อันนี้คือหมวก ผมทรงพัง หนวดค่ะ ตรงนี้ก็หนวดทั้งนั้นเลย หนวดสั้น หนวดยาวมีหมด แล้วก็ดอกไม้ ชิ้นต่อไปก็คือที่วางเก้าอี้ค่ะ เดี๋ยวมาแกะดูกันค่ะ โอ้โห ตรงขอบๆมีพิมพ์แป้งโดเยอะแยะเลยค่ะ ดูสิมีอะไรบ้าง มีผมเปีย พิมพ์ผมสั้น พิมพ์หนวด โบ อันนี้หนวดยาวค่ะ แล้วก็ผมหยิก โบอันเล็ก อันนี้รู้สึกเหมือนก้าวจุกอะค่ะ เป็นจุกผม อันนี้ผ้ากันเปื้อนหรือเปล่าเอ่ย ใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะ นี่ไง เก้าอี้ทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมใช้งานได้ ชิ้นต่อไป มาเปิดกันเลยค่ะ อันนี้รู้สึกจะเป็นคุณพ่อนะคะ คุณพ่อสีฟ้า คุณแม่ ส่วนคุณแม่ก็สีส้มค่ะ มีคุณพ่อกับคุณแม่แล้วตอนนี้ มาเปิดถุงอันต่อไปเลยค่ะ โอ้ยอันนี้มีเยอะแยะเลย เป็นอุปกรณ์การทำผมค่ะ อ้าว คุณลูกอยู่ตรงนี้นี่เอง คุณลูกสีเขียว รู้สึกจะเป็นเด็กผู้ชายนะคะ แล้วก็มีแบตเตอรี่สีม่วงค่ะ กรรไกรสีน้ำเงิน มีดโกนสีเขียวอ่อนค่ะ มีดโกนหนวดสีฟ้า อันนี้สำหรับทำผมทรงพังค่ะ สีเขียวชมพู ส่วนอันนี้สำหรับทำจุกสองข้าง สีม่วงฟ้า จัดร้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาเปิดร้านกันค่ะ อ้าว สวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีครับ คือว่าผมต้องการมาตัดผมทรงโมฮอคครับ ไม่ทราบว่าที่นี่ตัดได้ไหมครับ ได้เลยค่ะ ทางร้านเราตัดได้ทุกทรงเลยค่ะ งั้นผมขอเป็นสีม่วงนะครับ ยินดีค่ะคุณพ่อเชิญนั่งก่อนเลยค่ะ คุณพ่อต้องการผมทรงโมฮอคนะคะ เราก็เอาแบบทรงโมฮอคมา แล้วก็แป้งโดสีม่วงมาทำให้คุณพ่อกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผมทรงโมฮอคของเราเป็นยังไงบ้างคะ คุณพ่อจะชอบไหมเอ่ย แต่คุณพ่อดูเท่ขึ้นมาทันทีทันใดเลยนะคะเนี่ย คุณพ่อไม่ทราบว่าชอบไหมคะ ขอบคุณครับ ผมชอบมากเลยครับ แต่ว่าผมขอหนวดได้ไหมครับ ขอเป็นหนวดสีเขียวนะครับ ได้เลยค่ะคุณพ่อเดี๋ยวจัดให้ค่ะ แบบหนวดของเราอยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ เดี๋ยวเรามาทำให้คุณพ่อกันนะคะ คุณพ่อต้องการหนวดสีเขียว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาติดให้คุณพ่อกัน เสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ชอบกันไหมเอ่ย สวัสดีค่ะคุณแม่ ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ ไม่ทราบว่าวันนี้มีอะไรให้รับใช้คะ สวัสดีค่ะ คือว่าดิฉันนะคะ ต้องการจะทำผมยาวแบบปะบ่านะคะ ขอเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็อยากติดโบสีส้มบนหัวค่ะ ขอโบอันใหญ่ๆสวยๆด้วยนะคะ อ๋อได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางร้านเราทำให้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ใส่แป้งโดสีชมพูลงไปเพื่อทำผมให้คุณแม่ค่ะ กดลงไปแน่นๆเลยค่ะ คุณแม่เชิญนั่งก่อนนะคะ ได้เลยค่ะ ว้าว ดูสิ ผมคุณแม่ออกมาแล้ว เอายาวๆก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวตัดให้ค่ะ คราวนี้มาแต่งทรงผมให้คุณแม่กัน เสร็จแล้วก็ตัดส่วนเกินออกนะคะ คุณแม่เอาแบบปะบ่าใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวตัดให้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาทำโบให้คุณแม่กันค่ะ คุณแม่ต้องการโบสีส้ม ว้าว น่ารักจังเลยค่ะ โบของคุณแม่ คราวนี้เรามาติดโบให้คุณแม่กันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทรงผมของคุณแม่ชอบไหมคะ ชอบมากเลยค่ะ ถูกใจมากเลย ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีครับ คือว่าผมต้องการจะมาตัดผมสั้นนะครับ ขอเป็นสีฟ้านะครับ เสร็จแล้วผมอยากได้หมวกแบบมีปีกนะครับ สีแดงด้วยครับ ขอบคุณมากเลยครับ ยินดีค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ใส่สีฟ้าให้น้องก่อนค่ะ เพราะน้องเขาอยากได้ผมสีฟ้า เชิญนั่งเลยค่ะ เสร็จแล้วก็หมุนหมุนหมุน ดูสิคะผมน้องเริ่มออกมาแล้ว ว้าว สีสวยน่ารักจังเลยค่ะ คราวนี้มาจัดแต่งทรงผมให้น้องกัน เดี๋ยวตัดตรงนี้หน่อยนึงนะคะ ต่อไปก็มาทำหมวกกันค่ะ น้องต้องการหมวกสีแดง เรียบร้อยแล้วหมวกของน้อง เรามาใส่หมวกให้น้องกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมคะ ผมชอบมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ เป็นยังไงบ้างคะ ร้านทำผมของเรา น้องๆชอบกันไหมคะ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย